สรุปว่าเมื่อกี้อ่ะ พี่นัสมองหาใครอยู่ล่ะคะ หรือว่า มองหาหนู
ทำอะไรกันอะ มีอะไรกันหรือยังล่ะ
มองหาใครอยู่ล่ะคะ
หวาน มาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย
แล้ว สรุปว่าเมื่อกี้อ่ะ พี่นัสมองหาใครอยู่ล่ะคะ หรือว่า มองหาหนู
มีใครเห็นโทรศัพท์ฉันไหมอะ
อ่ะ
เอ้าน้ำหวานไปยืนทำอะไรตรงนั้นอะ
เออพอดีเห็นเมื่อกี้หน้าพี่นัทเครียดๆอะค่ะพี่แบมก็เลยเดินมาดูหน่อย
อ๋อ อ้าว ทำอะไรกันอะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะที่แอบทำเรื่องแบบนี้ลับหลังฉันอะ น้ำหวานทั้งที่แกเป็นน้องสาวฉันแท้ๆอะอายุก็ยังน้อยอะ หาผู้ชายดีๆกว่านี้ไม่ได้แล้วหรือไงอะ ถามจริงเหอะนัทมันมีอะไรดีอะถึงกล้าหักหลังพี่สาวตัวเองแบบนี้อะ ส่วนคุณเองก็เหมือนกันนัท ถ้าคิดจะนอกใจอะ ผู้หญิงข้างนอกมีเยอะแยะทำไมต้องเป็นน้องสาวฉันด้วย
แบม ผมขอโทษนะ คุณยกโทษให้ผมนะ
มีอะไรกันหรือยังล่ะ ก็ดีได้กันกี่ครั้งแล้วอะ ทั้งที่มาอยู่ที่นี่ไม่ถึงเดือนเนี่ยนะ นัดเอาโทรศัพท์คุณมา เร็วๆสิ ฉันโอนเงินให้แกแล้วสองพัน
ฮะ พี่ให้เงินแค่นี้ก็คิดจะเฉดหัวหนูออกจากบ้านเหรอ
ใจเย็นสิ แกเห็นฉันเป็นคนใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ เงินที่ฉันให้อ่ะก็เป็นค่าตัวของแกไง
ค่าตัวอะไร
ค่าตัวที่แกบริการผัวฉันไง สี่ครั้งก็สี่พัน ครั้งละพัน นี่ฉันคิดราคาเลทเดียวกับไซด์ไลน์ที่เขารับงานเลยนะ เหลือสองพันก็ให้แกไง
นี่พี่หาว่าฉันขายตัวเหรอ
ก็แล้วไม่ใช่เหรอ แกรู้ทั้งรู้อะ ว่าเขาเป็นผัวฉันอะเป็นพี่เขยแกอะแกยังกล้าไปเอากับเขาอยู่อะ ก็ถือว่าฉันส่งเสริมแกนะดีกว่าแกให้มันฟรีๆ ส่วนแกนะ ต่อไปนี้อะเงินทุกบาททุกสตางค์อะของของแกก็คือของของฉันรวมถึงบ้านหลังนี้ด้วยถ้าแกอยากจะอยู่ต่อแกก็จ่ายเงินมาแต่ถ้าแกไม่มีอะแกก็ไสหัวออกไปซะ
แบม แบม ผมขอโทษนะ คุณให้โอกาสผมได้ไหมอะ ยกโทษให้ผมนะ ผมอะ เพิ่งทำผิดเป็นครั้งแรกเองอะ คุณต้องให้โอกาสผมสิ
ครั้งเดียวเหรอ แล้วครั้งที่สอง สาม สี่ล่ะ ถ้าคนมันคิดได้อะมันทำครั้งเดียวมันก็คิดได้แล้วแต่นี่มันคิดไม่ได้ไง ออกไปได้แล้วจะไปไหนก็ไปทั้งคู่เลย
พี่ปามฉันขอร้องอ่ะพี่อย่าไล่ฉันออกจากบ้านเลยนะ งานฉันก็ไม่มีทำอ่ะ เราจะเอาเงินไหนไปเช่าอ่ะ พี่อย่าไล่ฉันเลยนะฉันขอโทษอ่ะ